สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง CarCrafted ช่องที่รวมสุดยอดเครื่องจักรกลหนักจากทั่วทุกมุมโลกไว้ที่นี่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถขุดไฮดรอลิกสุดแกร่งจากประเทศจีน รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 กับเจ้า XCMG XE230C รถขุดที่ผสมผสานระหว่างพลังความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือสีเหลืองสดของตัวเครื่องที่สะท้อนแสงอย่างสวยงาม ตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูแข็งแรง โครงสร้างทำจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง เพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพงานไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินขุดหินหรือเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างเจ้า XE230C ตัวนี้พร้อมลุยได้ทุกสนาม ด้านหน้ารถติดตั้งบูมและอาร์มที่ใหญ่ขึ้น เพิ่มระยะขุดลึกสูงสุดกว่า 6.7 เมตร และความสูงในการเทดินกว่า 9.8 เมตร ระบบไฮดรอลิกใหม่ล่าสุดจาก XCMG ทำงานได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ให้แรงขุดมหาศาลถึง 150 กิโลนิวตันช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆถึง 12% หากพูดถึงหัวใจของเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ XCMG รุ่นใหม่ขนาด 6 สูบ 4 จังหวะกำลังสูงสุดกว่า 173 แรงม้าระบบจ่ายน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมอย่างแม่นยำ ให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ดีเยี่ยม และผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Tier III เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารของ XE230C ก็ถูกออกแบบใหม่ให้ความสะดวกสบายสูงสุด ภายในกว้างขวางมีกระจกบานใหญ่รอบด้านช่วยให้ทัศนวิสัยชัดเจนระบบเก็บเสียงดีเยี่ยมลดเสียงเครื่องยนต์และแรงสั่นสะเทือนในขณะทำงาน เบาะนั่งแบบกันสะเทือนปรับระดับได้หลายทิศทาง แผงควบคุมติดตั้งหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งอุณหภูมิน้ำมันเครื่องยนต์และแรงดันไฮดรอลิก อีกจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือระบบควบคุมอัจฉริยะ XCMG Smart Control ที่สามารถปรับโหมดการทำงานอัตโนมัติตามลักษณะของงาน เช่นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดแรงสูง หรือโหมดมาตรฐานทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกการทำงานที่เหมาะสมได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับแต่งซับซ้อน ระบบช่วงล่างก็แข็งแรงไม่แพ้ใคร โครงฐานล้อและแทร็กทำจากวัสดุทนการสึกหรอสูง พร้อมลูกกลิ้งและโซ่ขับเคลื่อนที่ผ่านการรอบความร้อนทำให้อายุการใช้งานยาวนาน แม้จะต้องทำงานในพื้นที่ขรุขระหรือโคลนหนักก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้แสงสว่างกว้างและชัดเจนในตอนกลางคืน พร้อมระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยในขณะทำงาน และยังมีบันไดขึ้นลงที่ออกแบบให้กว้างขึ้นเพื่อความสะดวกของผู้ปฏิบัติงาน พูดถึงเรื่องดีไซน์กันบ้าง XE230C ปี 2026 ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้นเส้นสายของตัวถังโค้งมนแต่ยังคงความแข็งแกร่งในแบบเครื่องจักรกลหนัก โลโก้ XCMG สีเงินโดดเด่นอยู่ด้านข้างตัวเครื่องมีการเคลือบสี2ชั้นเพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากแสงแดดและฝนในระยะยาว สำหรับงานก่อสร้างในประเทศไทยหรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ้า XE230C ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งเพราะสามารถทำงานได้ดีทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่ลาดชัน มีระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปแม้ในสภาพอากาศร้อนจัดของไทย ด้านการบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายขึ้น ฝาปิดเครื่องเปิดได้กว้างทำให้เข้าถึงจุดตรวจเช็คได้สะดวก เช่นกรองน้ำมันไส้กรองอากาศและระบบระบายความร้อนทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ เพิ่มความสะดวกให้กับช่างเทคนิคและผู้ใช้งาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง หรือกำลังมองหารถขุดที่คุ้มค่า ลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้ยาวนาน รุ่นนี้คือคำตอบเพราะนอกจากจะประหยัดน้ำมันยังมีค่าอะไหล่และค่าซ่อมบำรุงที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน และที่สำคัญ XCMG ยังมีศูนย์บริการและทีม support ในประเทศไทยมากกว่า 10 แห่งทั่วประเทศทำให้การดูแลหลังการขายเป็นเรื่องที่สบายใจแน่นอน โดยรวมแล้ว XCMG XE230C ปี 2026 คือรถขุดที่รวมทุกคุณสมบัติที่ผู้ใช้งานต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงประหยัดพลังงานปลอดภัยและสะดวกสบายในการใช้งานเหมาะสำหรับทั้งงานหนักและงานทั่วไปในทุกไซต์ก่อสร้าง ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องจักรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกมาให้ชมกันอีกแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ